อัสสลามุอะลัยกุม พวกเรากลุ่ม Brown Sugar ส่วนเนี่ยสมาชิกในกลุ่มมีทั้งหมด เจ็ด คน นิ บิบะ นัท มารีนา ฟิก สลาฮุดดีน และสุดท้ายก็เราเอง ซัน อาชีพที่พวกเราสนใจคือการทำน้ำตาลแว่น ที่ตำบลตาแกะ บ้านดินแดง อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ก่อนอื่นเราจะมาบอกประวัติความเป็นมาของน้ำตาลแว่นกัน น้ำตาลแว่นเป็นผลผลิตที่แปรรูปมาจากน้ำตาลโตนด มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ชาวบ้านได้นำผลผลิตจากต้นตาลโตนด ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีจำนวนมากในเขตตำบลตาแกะ และเป็นอาชีพหลักที่สำคัญของชาวบ้าน รองจากอาชีพเกษตรกร การทำน้ำตาลแว่นได้ทำกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ได้ถ่ายทอดวิธีการทำให้แก่ลูกๆหลานๆทำติดต่อกันมาหลายชั่วอายุคน และได้พัฒนาเรื่อยๆ จนปัจจุบันมีการผลิตน้ำตาลแว่นกันอย่างแพร่หลาย ต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูกระบวนการทำน้ำตาลแว่นกับกายะและเบฮาเลงเจ้าของกิจการน้ำตาลแว่นที่พวกเรากำลังจะไปศึกษากันค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์และตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงที่ที่เขาทำน้ำตาลแว่นกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามที่ที่ทำน้ำตาลแว่นกันแล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
Tak bawa masa petang semula tu habis kat yang buat wadah. Mula tu paling kerja kedai pula, bawa kerja kedai. Masa baik tak ada. Kerja kedai. Tak ada cecai. Terah kerja kat ni pula. Tak ada ni sini baik orang dak nyadak no eh. Orang dak buat dak ramai kat ujian ni kalau badu eh.
Luak kawah ni boleh berapa boleh berapa teter ni?
Eh?
Boleh berapa kilo?
Tak ada sebilik tapi dua puluh tujuh kilo boleh ni.
Kilo, kilo. Dua puluh je kilo, dua puluh lima kilo itu.
Dua puluh tujuh kilo.
Oh,
Nyeri mari.
Orang nak ท่องเที่ยว
oh mari sini tak?
Mari mari tengok.
Mari.
Jadi tok mana tok mana wak hari ke?
Hmm.
Sokmo sokmo ni buat dua orang ke?
Wak dua sokmo, wak sore lama ya khing.
Dua ya.
Ni bol lapis, tak ki bol lapis ki.
Hmm.
Kak payah kering paman buku apa?
Hmm, tak ki khing, tak
Lagi.
tak ki khing.
อุปกรณ์ที่ใช้ทำน้ำตาลแว่นมีดังนี้ หนึ่ง ต้นตาลโตนดหรือน้ำตูเวาะ สอง ลารูหรือต้นตะเคียง สาม ทัพพีสั้น สี่ นิมา ห้า สายวัด หก ใบตาล เจ็ด ซาดะ แปด งาโกะ เก้า ทัพพียาว สิบ กระทะใบใหญ่หรือกาวะ สิบเอ็ด ที่หนีบยาวหรืองาเปะดีนอ สิบสอง ที่หนีบสั้นหรืองาเปะยาแต สิบสาม ตุเก ต่อไปวิธีการทำน้ำตาลแว่น
สุดท้ายนี้พวกเราขอขอบคุณกะยะและฮาเบฮาลินที่มามอบความรู้เกี่ยวกับวิธีการทำน้ำตาลแว่น ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้พวกเราขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ